อ่าเอาละก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม World of Warships กัน ผมมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบสำหรับคนที่เอ่อติดตามเกมนี้โดยเฉพาะนะฮะ ก็คือว่าเราจะไปทำแยกสำหรับเกมนี้เนี่ยโดยเฉพาะอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เอ่อในช่องคอมเมนต์แล้วกัน คือถ้าถามว่าทำไมถึงไปทำช่องแยกอะไร เนื่องจากว่าคนดูของเราเนี่ยมันเริ่ม หลากหลายทางแล้วไง มันก็จะได้ดูเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเลยแบบเนี้ยผมก็คิดมานานพอสมควรแล้ว แล้วก็ใครที่อยากจะให้ลง replay นี่ก็ส่งมาได้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทลงช่องนั้นให้หมดเลย อะไรที่เกี่ยวกับเกมเนี่ยแหละ <laughs> เออเดี๋ยวไปลงช่องนั้นให้หมด แล้วก็บวกกับว่าผมเนี่ยอยากจะเริ่มเล่นใหม่กับเซิร์ฟ อี ยู เลยนะ คือทิ้งทิ้ง ไอ ดี นั้นไปเลย จะเรียกว่าทิ้งดีไหม ก็ก็ไม่เชิงว่าทิ้งหรอกก็อาจจะแบบมีแวะเข้าไปบ้างอะไรบ้าง แต่ผมก็อยากจะมาเล่นเกมนี้โดยที่มันเป็นสงครามเรือจริงๆอ่ะเขาเข้าใจอารมณ์ไหม เออ <laughs> เพราะทุกวันนี้ก็ก็อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเซิร์ฟบ้านเรามันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ เค บ้าง ดันไปทางเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ดันบ้างก็มี ไอ้ไอ้เล่นไม่เก่งอ่ะไม่ไม่มีปัญหาครับผมเข้าใจได้อยู่เรื่องนั้น คือความสามารถของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะ มันจะมาให้ทุกคนแบบเก่งเหมือนกันหมดเลยมันก็ไม่ได้หรอก แต่ที่มันไม่ชอบเลยก็อย่างที่กล่าวไปนั่นแหละ ก็นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบผม ผมยอมทิ้งไอดีนั้นไปเลย เออไปไปเริ่มใหม่ดีกว่า นี่ผมก็เริ่มมาได้สอง tier เออไม่ใช่สอง tier ดิสองลำแล้วนะสองฝ่ายก็เป็นเยอรมันกับเอ่อฝรั่งเศสนี่แหละ ก็เป็นฝ่ายที่ผมก็แนะนำว่าให้ ถ้าคนที่แบบจะเริ่มปั้นเริ่มเล่นจริงนะผมว่าสองฝ่ายเนี่ย เล่นได้คล่องตัวแล้วก็สบายที่สุดแล้ว เนื่องจากว่ายิงไกลก็ได้กระสุน reload ไวความเร็วดีความคล่องตัวดี คือมันครบหมดเลยอ่ะเออส่วนตัวผมนะผมคิดว่าสองสายเนี่ยมันครบ อีกสายหนึ่งก็จะเป็นโฟเวียใช่ไหมล่ะลาดตระเวน อันนั้นก็เจ๋งเหมือนกันแต่ว่าตัวเรือก็แหมแอบใหญ่ไปหน่อยอ่ะพอเข้าใจใช่ไหม เออก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะย้ายไปอ่ะก็มาแจ้งให้ทราบว่าเดี๋ยวเราจะย้ายไปเซิร์ฟนั้น แล้วก็ย้ายไปช่องนั้นนะอะไรแบบนี้อาจจะมีแวะกลับมาเอเชียบ้างตามดูสถานการณ์ก่อนเผื่อแบบอ่ามันดีขึ้นอะไรเงี้ยเออก็อาจจะกลับมาแบบคิดถึงเหล่าชาวเอเชียด้วยกันเองเลย <laughs> ส่วนช่องนี้เนี่ยก็จะยังลงคลิปด้วยเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ gameplay เกมอื่นๆ อะไรที่ผมเล่นเกมใหม่ๆ อะไรพวกเนี้ยเออก็จะมาลงช่องนี้ ส่วนเกมเรือพวกเทคนิค gameplay replay ก็จะไปลงอีกช่องหนึ่งนะ ก็นั่นแหละ ส่วน ไอ ดี นี้เนี่ยก็คงจะใช้เวลา อืมพอสมควรเลยกว่าที่แบบผมจะปั้นให้ให้ไปเท่ากับ ไอ ดี นั้นอ่ะ <laughs> คิดดูเนี่ย ไอ ดี นะผมเล่นมากี่ปี หกเจ็ดปีเลยนะ เพราะงั้น ไอ ดี นี้ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดปีอย่างต่ำอะถ้าถ้าเซิร์ฟไม่ปิดก่อนนะเออถ้าเกมไม่ปิดก่อน แต่คิดว่าไม่น่าปิดแล้ว น่าจะอยู่กันยาวยันแบบผมแก่เท่าอายุเจ็ดสิบเลยแหละอะเพราะงั้นก็เรียกได้ว่า เดี๋ยวเราจะแก่กันไปด้วยกันกับเกมนี้ เพื่อนๆที่ตามมาหรือว่าแบบที่ผมเห็นมาคอมเมนต์บ่อยๆเนี่ยผมก็จำ ได้หมดเลยนะทุกคนอะ เลยว่าอยู่อยู่กันมายาวนานมากอะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนที่ผมทำช่องเกมนี้ใหม่ๆเลยนะฮะ ก็เลยได้ว่าเราอยู่กันมาอย่างยาวนานพอสมควรเลยแหละ และที่ผมชอบเลยนะก็คือเวลามีแบบผู้เล่นใหม่ๆเขาเข้ามาคอมเมนต์มาถามอะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนๆที่แบบเขาเป็นกูรู gameplay จริงๆอ่ะมาคอยช่วยตอบมาอะไรตอบเงี้ยผมก็ต้องแบบกราบขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบมาคอยช่วยผมเสมอมา สถานะ ไอ ดี นี้ผมตอนนี้เนี่ยผมพยายามจะเก็บถ่านเพื่อที่จะเอาเรืออยู่ลำหนึ่งนะ เป็นเรือที่จะคอยช่วยเรื่องเศรษฐกิจการเงินของเรา <laughs> ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไหนผมมีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนเดิม ยิ่งเป็น ไอ ดี นี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ ไอ ดี เริ่มต้นเนี่ยเพราะงั้นที่เรียกว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่เลยใครที่แบบมาเริ่มพร้อมกันกับผมเนี่ย เราอาจจะแบบเติบโตไปพร้อมกันก็ได้นะฮะ ตอนนี้ผมต้องเก็บถ่านให้ได้เยอะที่สุดก่อนเพราะว่า ผมมีแผนจะเอาเรือถ่านลำหนึ่งครับ นั่นก็คือเรืออะไรอะให้เดา สำหรับเก็บเงินโดยเฉพาะ ติ๊กตอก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  เฉลยเลยแล้วกัน <laughs> โกนิเกนนี่แหละโอ้ เป็นอีกเรือหนึ่งที่รูปทรงเหมือนไฟแลนด์จะว่ารูปทรงเหมือนไฟแลนด์ก็ไม่ใช่เลยแบบมันเหมือนเป๊ะๆเลยแหละ ทั้งรูปแบบการเล่นยุทธปัจจัยการใช้อะไรต่างๆเหมือนกันหมด ซึ่งใช้สองแสนแต่ตอนนี้ผมมีสามหมื่น ก็เดี๋ยวมันจะมีตั๋วอยู่เนี่ยหักตั๋วไปก็ใช้แสนเจ็ดใช่ไหมล่ะก็ตามนั่นแหละ ก็เก็บอีกแสนสี่ก็คงใช้เวลาสักประมาณ ถ้าให้ผมเก็บจริงๆนะ นับก่อน ประมาณอีกสี่เดือนอะ เออประมาณสามถึงสี่เดือนประมาณนี้เราถึงจะได้โกนิแกนมาครอบครอง นี่แหละเป็นเรือที่แบบคอยจะคอยช่วยเรามากๆเลยในอนาคต หลังจากนั้นก็ค่อยไว้คิดดูทีหลังอีกทีแล้วกันว่าจะเอาเรือลำใดต่อ โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศเกม อี ยู สักสองเกมสามเกมแล้วกันเนาะตอนนี้ผมก็ปั้นนำเบิกมาถึง tier หกแล้ว กะว่าเราไป tier เจ็ดเออแต่แปลกแปลกอยู่เรื่องหนึ่งคือ พอตกพอเรามาเล่น tier หกในในเซิร์ฟ อี ยู อ่ะผมตกไปอยู่ห้อง tier แปดทุกตาเลยฮะ ย้ำว่าทุกตาเลยนะ นี่กดไปก็น่าจะเจออ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้ อ่าโอเคครับโอ้นึกว่าจะเจอ เนี่ยเวลาที่อัดทีไรนะไม่เคยจะเจอหรอก <laughs> แต่พอเวลาผมไม่อัดนะแหม ให้เจอดีจังเลย tier แปดเนี่ย รู้งี้นะผมอัดตลอดเลยดีกว่า อ่าเรือบรรทุกเครื่องบินไม่มีอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเนี่ยคนไม่ค่อยเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินกันนะ เออเป็นส่วนน้อยเป็นส่วนน้อย เดี๋ยวผมต้องลองขึ้นไป tier แปดดูก่อนไม่แน่เรือบรรทุกเครื่องบินอาจจะอยู่ประมาณสัก เอ่อ tier แปดกับ tier สิบก็ได้นะใครจะไปรู้ โอเคไปเรา เป็น map cap จุดสามจุด ไม่น่าจะยากเย็นอะไรนะ เรือฝั่งตรงข้ามที่ผมต้องระวังก็จะเป็นเอ่อ ชาน มีฟุหนึ่งเอ้ยนิวเม็กซิโกนี่น่ากลัวเหมือนกัน อย่าทำไปเล่นไปส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ผมเล่นเรือลาดตระเวนน่ะ ผมจะค่อนข้างกลัวเรือที่มีกระสุนเยอะๆอย่างเช่น ฟุโฟ นิวเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้สองหนอเนี่ยน่ากลัวครับ ว่าโอกาสที่เขาจะยิงเข้าโดนเราเนี่ยผมว่าเยอะนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยแหละ พอมาเล่นไอดีใหม่แล้วมันก็เออแอบแอบคิดถึงตอนที่เล่นเกมนี้แรกๆเหมือนกันนะเออมันคิดถึงอะในช่วงที่แบบตอนนั้นเราก็ประสบการณ์ก็ไม่มี ทำอะไรก็ไม่เป็นอีตอนนั้นอะผมเล่นไปถึง tier แปดผมยังไม่รู้การ up skill เลยด้วยซ้ำ <laughs> เอาเรือ tier แปดไปสู้ครับเขาโดยที่แบบ skill ไม่มี ใส่แค่แบบอุปกรณ์อุปกรณ์แค่นั้นเองอะ แล้วเจอเรือที่ไม่อยากเจอด้วยอย่างเช่นฟูโฟ เยี่ยมมาก อ้าวฟิจิมา ถึงจะเป็น tier เจ็ดแต่เราก็ เหยี่ยมกับเขาได้อยู่ครับ แต่ต้องระวังนิดหนึ่งนะ บวกกันเลยเพื่อน โอเคพันหก ยิงแม่นไหมต้องดูก่อน เฮ้ยคนนี้ไม่น่าแม่นเท่าไหร่วะ สลับมุมดีกว่า ต่อต่อต่อโอเคติดไฟโอ้เปิดควันแบบนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยพี่เอ้ย ทำบาปผมแท้ อ่ะ ถอยละ <laughs> อันนี้ต้องถอย เข้าไปก็เละแน่นอนครับ โอ้ถอยไปละ อ่ะไป แล้วนี่อ่ะโอ้ยอันนี้ดีกว่า โหลดล็อก เป่าเลยเพื่อน ใครเป็นคน spot เจอปะ ไม่รู้ใคร spot เจอนะ โอเคสองนัด ดูดิต้องเล็งเผื่อขนาดไหน <laughs> เออแต่ข้อเสียคือปืนมันค่อนข้างย้อยแหละ โอเคได้มาห้านัดเจ็บอยู่ มีตอร์ปิโดมาด้วย ผมจะเก็บเก็บใครก่อนวะเก็บเก็บเรือไปฆ่าก่อนเนาะ ตามนั้นเนาะ แล้วเราก็เดินใส่ไปเลยเพื่อน เออนั่นแหละดี เล่นโซนนี้มันต้องบวกครับเพราะว่า damage ผมแค่สองหมื่นเองอะผมไม่พอใจวะ รอด้วย โอ้วิ่งไวชะมัด มาแล้วมันมาเล่นนิวเม็กซิโกเราแน่นอนครับ หนึ่งนัดเนี่ยนะ มาเลยโอ้เต็มที่หน่อย ดีสองสามติดไฟหน่อยก็ได้นะ เออไม่ไม่ได้หมายถึงติดไฟกูติดไฟมันดิ อ่ะสาด สาดอ้าวจุ่ม โอ้โหชิวๆเลยแบบเนี้ย ดับไฟไปครับ ตอร์ปิโดก็ไปแล้ว เขาก็ไม่ได้หันปืนมาทางผมด้วยนะ เอ่อยิงท้ายแล้วกัน ไม่ติด ยิงท้ายอีกรอบหนึ่ง โอเคติดแล้ว ตอร์ปิโดไม่โดนด้วยมั้งเนี่ย ยิงหัว ยิงหัวก็ไม่ติด <laughs> ให้ตายเสียกูสาดตอร์ปิโดอย่างนั้นกูปะเนี่ย เออ เปลี่ยนลูกเถอะ เออโอ้เจ็ดนัด เหมือนเขากำลังฮิวเลือดอยู่ด้วยนะ ยิงหัว ดีแตกไป ได้มาหนึ่งคิวแล้ว ทีนี้ปัญหาก็คือแก๊งทางนู้นน่ะ ที่มีชานฮอนอยู่มีนิวเม็กซิโกอยู่เนี่ย ร้อนเลยอ่ะแล้วก็มีเรือไปค่ายหนึ่งลำครับ โอ้นิวเม็กซิโกเลือดเลือดเยอะอ่ะ เดี๋ยวนะหาลายเล่น รอมันกินทีละคน เดี๋ยวเราวิ่งออกซ้ายเพราะว่าป้อมเขาหันไปทางเอ่อ ขวามือผมนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเขาอาจจะไปยุ่งกับการยิงกับคิงจอร์จไม่ก็เบลฟาส เราก็ทำการสแปมทางด้านซ้ายเพื่อ cross เข้าไปทางขวา นี่ก็แผนของเรา แต่กว่าผมจะเดินทางไปถึงเนี่ยก็อีกนานเลยอะ โอเคจัดไป ปัญหาคือลาดตระเวนอะ ลาดตระเวนไปไหนไม่รู้เว้ยแต่ลาดตระเวนอะผมว่า น่าห่วงสุดแล้ว โอเคด้วยหนึ่งไฟ จัดไปยาวๆครับ ป้อมปืนเขาหันไปทางอื่นนะผมก็เลยกล้ายิง แล้วเล่นตรงเขานี้ได้ นี่มาแล้วว่ะ ไว้ค่อยสู้ระยะประชิดเรือเขาเร็วกว่าเรา ตอนนี้จัดการลำที่จัดการได้ก่อนครับ ทำไมหันมาทางนี้เหรอเพื่อน มุตสึกิวิ่งเข้าเหรออย่านะ อ๋อเขาหลบต่อ โอเคตัวนี้จอดได้มีควัน นิวเม็กซิโกเมื่อไหร่จะมาถึงเพื่อน เออทีละห้านัดห้านัด มองใครมองใคร ไม่ได้มองเราใช่ไหม เออไม่ใช่ แต่ชุดต่อไปไม่แน่ครับ เผาให้จมก่อนลำเนี้ย เฮ้ยเหมือนมองเราแล้ว สวย โอ้โหเรือไปฆ่าเราโม่งไปหมดแล้ว พอ ผมต้องเลี้ยวกลับแล้ว อย่า โอเค <laughs> นึกว่าจะมอง เดี๋ยวเราเก็บลำนี้กัน มันว่ะมันมันสูสีกันดีอ่ะอย่างเงี้ยผมชอบ มาเลยคงไม่ได้โหลดจอกอไว้ใช่ไหม โหลดไว้ด้วย อย่าโอ้ จะตายให้ได้ครับ มาทำมุมให้ละเพื่อน เฮ้ยคนนี้มีประสบการณ์ แต่ลำเนี้ยบางมากอะถึงจะทำมุมก็คือ อาจจะขิดก็ได้นะ สี่นัด ตามมาเลยไม่ผมก็เขาอะ ต้องมาแลกกันตาย ดี เหลือแค่พันเก้าสู้เขาลูก ดีติดไฟด้วยจมเถอะ เออ วู้ โอ้แต่สภาพเรือผมก็ ใช้เรือคุ้มทุกทีเลยเราอะ <laughs> ใช้เรือโคตรคุ้มเลยเว้ย ทีนี้ก็เหลือแค่สองลำเอง ลาดตระเวนหนึ่งไปฆ่าหนึ่งเอาไปว่ารีบไปเข้าแคปก่อนไป เอ้ยเหลือสี่นาที รีบเอาลาดตระเวนให้จมในเพื่อนอุ้ยสวย อะครับสกีจมมาแล้วทีนี้ก็หายห่วงแล้วล่ะชนะโอเคไป ตัดไปหน้าสกอร์เลยแล้วกันนะครับทุกคน จบ มันดีอ่ะ <laughs> มันเหมือนผมกินถั่วตอนเนี้ย ผมนั่งกินถั่วไปด้วยเล่นไปด้วยคิดดูดิ โคตรชิลจัด โอเคในเกมแรกก็ได้รับชัยชนะมานะได้เงินมาใช้สี่แสนสี่ ประสบการณ์ หกพัน อิสระสามร้อยได้เหรียญสนับสนุนมา ทำความเสียหายไปแสนสามพันจมไปสามลำ คะแนนเบสก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เงินก็หักค่าซ่อมไปแค่ สามหมื่นหนึ่ง เองนะได้เงินมาใช้แบบสี่แสนเหลือๆเลยอ่ะ โอเคไปต่อเกมที่สองกันเลยดีกว่าครับ อ่าในเกมที่สองก็ได้เป็น top tier นะฮะสรุปจะได้เจอ tier แปดไปเนี่ย พี่มันไม่เห็นเหมือนอย่างที่พี่พูดไปเลยเนี่ยฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ที่ตอนก่อนอัดมันเจอบ่อยจริงแต่พออัดปุ๊บอ้าว tier แปดหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ สรุปก็นั่นแหละเจอแต่ tier เจ็ด tier หก tier ห้านี่แหละเออแต่ก็ดีแล้วให้ผมแบบ ได้ปั๊มเรือไปสบายๆเถอะนะ ยังไม่ต้องตึงมาก เออเรือดำน้ำสอง เรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่ง เหมือนเขาชอบเล่นเรือดำน้ำกันมากนะที่เนี่ย โอ้โห ไอ้นั่นน่ะมันลำโคตรแรงเลยน่ะ ไปเรือที่ผมไม่คิดอยากจะสู้เลยนะไอ้ริโวลูซิยาอะไรสักอย่าง <laughs> ลูกปืนเยอะแถมปืนแม่น โจะดีต่างหาก เอาไงดีวะ จะกลับไปเล่นซ้ายไหมล่ะ มันก็ดีอยู่หรอก เฮ้ยเรือบรรทุกเครื่องบินคุณจะไปไหนเนี่ยอย่า ขวางไว้ก่อน <laughs> ไม่ต้องไป โอ้ยกูจะเจอเรือบรรทุกเครื่องบินวิ่งเข้าไปแคป เอาวะเขาบวกเราก็ต้องบวกเว้ย จัดไปเพื่อน เรือบรรทุกเครื่องบินมันวิ่งขึ้นมาแนวหน้าเลยอ่ะ มึงคิดดูดิ มันมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเหรอ โอเคสี่นัด สวย จัดไปเรื่อยๆอุ๊ย คอนคอนอยู่นี่เลี้ยว ขอเปิดก่อนแล้วกันนะครับ เจ็ดลูกสวยๆ ชุดต่อไปเปลี่ยนได้เลย ฮะโดนนัดเดียว ไหนดูกระสุนมันหน่อยดิ เออห้านัด ก็โอเคนะ แต่มันน่าจะโดนได้เยอะมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอพี่ ระวังต่อ รักแตก ให้ตายเถอะแต่ไม่ได้คิวซะงั้น ถอยหรือเดินหน้า <laughs> เฮ้ย นัมเบอร์ไม่ได้ยิงผมใช่ไหม โอเคดีมากพี่ อย่ายิงผมเลย เดี๋ยวลูกบินผมจะรอดไปเนี่ยเฮ้ยรอดอยู่ แหมเกือบจะตาย เออห้านัด ก็ถอยยาวเลยว่ะเฮ้ยเลี้ยว คอนยิงมาแล้ว อันนี้เดินหน้าแน่นอน ฟงแบบเนี้ย ยะ ทำไมเรือไปฆ่ามันอืดจังวะ ฮะ นี่ผมยิงเรือไปฆ่ามาโคตรนานเลยครับ เออโดนอีกสองลูก โอ้โห เจอเรือบรรทุกเครื่องบินเอาไปหมดเลย ฝ่าฟ้ามา กล่าวว่าแบบเฟิร์ฟนู้นเจอล้าแล้วเจอเฟิร์ฟนี้แม่งล้ากว่าเดิมอีก ให้ตายเถอะ เฮ้ยแต่มันก็มันดีด้วยมันบวกกันนัวดีอะ ไปเรา ลุยต่อ ไม่ต้องเกรงใจใครมีโอกาสยิงรีบยิงเลยครับ เพราะว่าเกมมันจบไวมากไม่งั้นคุณจะไม่ค่อยมีเวลาฟาร์ม damage นะ ผมก็เลยยิงแบบไม่ต้องหยุดเลยล่ะ ยิงต่อ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างหน้า ถ้าจมไอออนได้แล้วเราก็ไล่ตบเอ่อประจันบานดิวโลฟิยาต่อเลยฮะ นั่นคือแผนของเรานะครับ เออติดไฟหน่อยก็ได้นะ ติดชุดหลัง ประจันบานเราโอเคกำลังขึ้นดีถ้างั้นเราจะขึ้นไปพร้อมกับประจันบานของผมเลยนะ มันต้องไปด้วยกันอย่างนี้แหละ ไม่งั้นมันก็แบบไปตายเดี่ยวไง ต่อโดนไหมต่อไม่โดนด้วย เฮ้ยสวย เฮ้ยดับไวจัง <laughs> กว่าผมจะจุดติดได้เนี่ยโคตรใช้เวลาเลยนะ ยิงต่อ มูสกีถอยมาก่อน ไม่ต้องรีบ ยังมีเวลาเล่นเกมอยู่ เอ่อคนอีกกำลังขึ้นดี ตามมาตามมา เอาให้จบเป็นลำๆครับ ตอนนี้สามหมื่นแปดแล้ว คิดจนมือหงิกแล้วเนี่ย อย่า อย่าลาดกู เยี่ยมมากโอ้โห อุตส่าห์ฟาร์มมาพี่ เปิดไฮโดรกันไปก่อน อะไรเอ้ยอยู่นี่ หัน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  กำลังถอยด้วย เดี๋ยวแบตเตอรี่ก็หมดแล้วน่ะ ขึ้นมา ผมรอเลยผมรอ คิวนี้ต้องเป็นของผมครับ จะไม่มีใครแย่งผมได้แต่ระเบิดน้ำลึกมาแล้วเอ้ยรีบรีบขึ้นมาแล้ว เออมันเดินหน้า สวยมากเพื่อน ดี <laughs> นี่ทำไม่ได้นะผมจะร้องแล้ว โอ้เลือดยังเหลือเต็มเลยว่ะ อันนี้ไม่ต้องยิงเผื่อมากครับเพราะว่า พี่แกไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้น แต่จะให้พี่แกยิงสวนผมนะแม่งผมมองแน่นอน เหมือนเขาเล็ง นิวเม็กซิโกว่ะ ดีแล้ว เล็งลำอื่น <laughs> ขอผมฟาร์มเออนั่นแหละ สวย เฮ้ยเหมือนเริ่มเดินไวแล้วอ่ะ ได้หนึ่งไฟนี่ผมก็พอใจละ แล้วเราก็ spam damage ไปเรื่อยๆครับทีละพันทีละพันเนี่ยดี เฮ้ยดับไฟยัง เอา โหไม่โดน รถ เอา เขาเล่นเป็นด้วยนะเขาใช้ลูก เอช อี อ่ะคือลำเนี่ยเก่งลูก เอช อี นะใครมีนี่ก็ลองเล่นดูแล้วกัน ผมว่าติดไฟได้ดีโคตรๆเลยอีกหนึ่งลำอ่ะ โอ้ยใครมาแย่งที่จุดไฟปะ เริ่มทุกเครื่องบินอีกแล้วเหรอ โอ้ ตั้งแต่คุณมานี่คุณรู้งี้ผมปล่อยมันตายดีกว่าไม่น่าวิ่งไปขวางทางมันเลย เออลำนี้ก็ดับไปอยู่แล้ว รถลำนี้ต้องเป็นของผมเหมือนกันครับ ของผมหมดเลยในเนี้ย ไม่มีของคนอื่นหรอก ยิงใครวะ ยิงเราเหรอ โอ้ของแท้วะ เฮ้ย ไม่โดนเลยสักนัด ผมไม่ได้หลบดีนะผมก็เดินเฉยๆเลยสแปมยาวโอตอร์ปิโดไปละ หมดฟีดได้แล้วมั้งเนี่ยแบบเนี้ย ใช่ไหมเฮ้ยได้อยู่ อย่าเพิ่งเออหนึ่งไฟ ยาว ว่าแล้วเชียวไอ้นิวเม็กซิโกขอเบียดแทรกหน้าสักทีหนึ่งแล้ว อืม เฮ้ยเฟิร์มนี้เขาห้าม cap กันว่ะ ห้าม cap เราจะกระทืบมันให้หมด <laughs> เถื่อนแต่ว่า อ่ะ โอ้ เหลือใครน่ะแอนเดียโดเรียเลือดก็ใกล้หมดแล้ว แล้วก็มีคนอีกไม่รู้เลือดเท่าไหร่เรนเจอร์ก็น่าจะเลือดเต็มแหละ จบ อ๋อ ไม่ค่อยได้ยิงเลย จบไวมาก โอเคในเกมที่สองก็ได้รับชัยชนะมาแล้วเล่นกันมาใช้ สามแสนเจ็ด อี เอ็กซ์ พี สี่พันสี่ ทำความเสียหายไป หกหมื่นสามพัน เองเห็นไหม นี่ขนาดว่ายิงแล้วยิงอีกเนี่ยกระสุนไปรอดตั้งหนึ่งร้อยหกสิบหก คะแนนเบสก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ โอ้ไอทีห้าแล้วเมื่อกี้ <laughs> ก็หักค่าซ่อมก็ สองหมื่นเก้าพัน โอเคเลยมาใช้ สองแสนเจ็ด พัน โอเคตามนั้นแหละ ก็อ่ะเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน ตัวผมเองนั่นแหละก็เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งที่อยากเล่นเกมจริงๆอะนะ ผมเองก็แอบเสียดายไอดีนั้นอยู่หรอก มันก็เหมือนคนรู้จักกันมานานอะแล้วอยู่ดีก็หายไป แต่จะให้ทำไงได้อะมันมันเล่นแล้วมันไม่มีความสุขบวกกับว่าไอดีนั้นเติมเงินไม่ได้ด้วยเออนี่แปลกมาก ผมเติมอะไรไม่ได้เลยนะ แต่พอมาเป็นไอดีใหม่เนี่ยเติมได้ครับ นี่ยังคาใจอยู่ถึงทุกวันนี้เลย โอเค สุดท้ายนี่ไงก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มชีวิตใหม่กันที่นั่นแหละ ไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ที่ช่องใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ